ต้องบอกว่าล่าสุด ก้อง ห้วยไร่-เบิ้ล ปทุมราชนั้นก็ได้แท็กทีมกลางไอจีทิมพิธาที่โพสต์ครั้งแรกหลังชวดนายกรัฐมนตรีเรียกได้ว่าสิ้นสุดการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตรอบแรกโดยได้เสียงโหวตเห็นชอบ 324 เสียงไม่เห็นชอบจำนวน 182 เสียงและงดออกเสียงจำนวน 199 เสียงซึ่งไม่เพียงพอกับเสียงที่ต้องการทั้งหมด 375 เสียงท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนและคนบันเทิงและหลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นทิมพิธาก็ได้โพสต์ครั้งแรกซึ่งระบุข้อความว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ยอมรับว่าถึงแม้จะยังไม่ถึงฝั่งฝันแต่ไม่ยอมแพ้เดินหน้าวางแผนยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงกันใหม่เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้รับการเสนอชื่อโดยสภาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประชาชนต้องขอขอบคุณทั้ง 324 เสียงที่ให้ความไว้วางใจในตัวผมรวมถึง 13 เสียงของวุฒิสภาที่กล้าหาญท่ามกลางความกดดันสารพัดขอกำลังใจให้ความแน่วแน่ของพวกเราด้วยครับแล้วเจอกันใหม่เครดิตรูปแอดไทยรัฐอีกทั้งงานนี้ก้อง ห้วยไร่-เบิ้ล ปทุมราชนั้นก็ได้แท็กทีมกลางไอจีทิมพิธาที่โพสต์ครั้งแรกหลังชวดนายกรัฐมนตรีโดยก้อง ห้วยไร่นั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นอีโมจิรูปยิ้มและยกมือไหว้ ขณะที่เบิ้ล ปทุมราชก็ได้คอมเมนต์อีโมจิยกนิ้วโป้งอีกด้วย